สำหรับชาวราศีกุมนะครับ สิ่งที่ต้องระวังในเดือนมกรา67นะครับมีอะไรกันบ้างก็ดูเป็นแนวทางไปเพลินๆนะอย่าไปซีเรียสอะไรมากมายเรื่องแรกโอ้โหบางคนบอกแม่ไพ่ออกมากูจะไม่ซีเรียสทนไหวนะฟ้าผ่าขนาดนี้นะครับนะ เขาบอกงี้นะว่าชาวราศีกุมเนี่ยนะครับนะก็ให้ระวังในเรื่องของอาจจะเป็น อุบัติเหตุนะหรือว่าสิ่งที่ไม่คาดคิดคาดฝันนะครับแต่ก็นะจะไปไหนข้ามถนนนู่นนี่นั่นแล้วก็ระวังเนื้อระวังตัวนะครับนะแต่ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็คือมันเหมือนเป็นปัญหาที่มาแบบฉับพลันทันด่วนนะครับที่เราไม่ได้ตั้งเนื้อตั้งตัวนะมีสตินะครับนะ เรื่องถัดมานะเป็นเรื่องของความคิดเห็นเนี่ยอาจจะไม่ตรงกันนะครับกับคนที่เราเนี่ยนะอยู่ใกล้เนื้อใกล้ตัวนะคนที่เรารู้จักมักคุ้นนะครับอันนี้ก็พอเป็นปัญหาให้ได้อยู่เหมือนกันนะครับสำหรับชาวราศีกุมนะครับประมาณนี้แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งเรื่องสุดท้ายนะครับจะเป็นเรื่องสุขภาพนะหรือว่าเกี่ยวกับอุบัติเหตุนี่ก็เป็นไปได้อยู่เหมือนกันนะครับนะดังนั้นเนี่ยนะก็ระแวดระวังเนื้อระแวดระวังตัวเอาไว้นะเป็นดีที่สุดนะครับสำหรับชาวราศีกุมนะประมาณนี้นะครับสั้นๆง่ายๆได้ใจความขอบคุณที่แวะเวียนมารับชมครับ